สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้เรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องการผันวรรณยุกต์ ก่อนอื่นนะคะ เอามือน้อยๆของนักเรียนวางทาบนะคะ แล้วก็วาดรูปเป็นรูปมือออกมา สมมุติว่านี่เป็นมือของ นักเรียนนะคะ เราก็จะได้ รูปแบบนี้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้น ครูจะเขียนเสียงนะคะ อันนี้คือ ไม้เอก โท ตี จัตวา อันนี้คือสามัญ ให้นักเรียนนะคะเลือกอักษรกลางนะคะ ตั้งแต่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง อันเนี้ยเป็นอักษรกลางทำไมถึงเรียกว่าอักษรกลางเวลาหนูออกเสียงแรกนะคะ ลองนะคะ ก จ ด ต บ ป อ เห็นไหมคะ ปากเราจะอ้า อ้าเหมือนมันอยู่ตรงกลาง อันนี้เขาเรียกว่าอักษรกลาง แตกต่างกับขอไข่นะคะ อ่ะ เดี๋ยว อย่างขอไข่ดูนะคะ ขอ เห็นไหม ลิ้นจะลงแล้วก็ขึ้น ส่วนคำว่า คอ ลิ้นก็ พยายามต่ำลงข้างล่าง ดังนั้นอักษรพวกนี้จะแตกต่างจากอักษรกลางทั้งสิ้นนะคะ ขอลบส่วนนี้ก่อน กลับมาดูที่ใบงาน นักเรียนจะเลือก นะคะ พยัญชนะตัวไหนก็ได้ อย่างครูส้มยกตัวอย่าง แล้วก็ดินสอมาเขียนเนาะ สมมติครูส้มยก ออ่าง นะคะ เอาออ่างเสียงอ แล้วสระเสียงยาวเช่น R E U U A R O E ได้หมดนะคะ ก็สมมติครูส้มเอาสระเอา แล้วก็เขียนอเอา เอา เอา เอก เอา เอาโท เอา เอา ตี เอา เอา จัตวา เอา ตัวที่สอง ครูส้มจะเอา จอจานกับสระอำเราจะเอาตัวไหนก็ได้นะคะ พยัญชนะนะคะกับเลือกตัวไหนก็ได้ลองมาประสมเสียงนะคะ เพราะเราเรียนมาแล้ว ยี่สิบแปด สระนะคะ อ่าขวจออำจำ จำ เอก จำ จำ โท จำ จำ ตี จำ จำ จัตวา จำ เวลาจะส่งงานคุณครูนะคะ ก็อ่าน อ่า เสียงแรกก่อน แล้วไล่ไปสามัญเอก โท ตี จัตวา เช่นหนึ่ง หนูก็ต้องสะกดว่า อเอา เอา เอาเอก เอา เอาโท เอา เอาตี เอา เอาจัตวา เอา แล้วมาเริ่มแถวที่สอง จออำ จำ จำเอก จำ จำโท จำ จำตี จำ จำจัตวา จำ แค่นี้ก็เสร็จงานแล้วนะคะ สามารถส่งคลิปวิดีโอการอ่านออกเสียงและใบงานส่งมาที่คุณครูทางไลน์ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ